พี่คิดของพี่สร้างกระท่อมสักหนึ่งหลัง หน้ากลางป่าลำเนาไพร ได้อาศัย แม้ว่าพี่เกิดปัญหาคู่ครองใจ แล้วทำไงพี่จะได้สักหนึ่งคน กลางรักกลางลำเนาไพร หัวใจ คู่กันร่วมคองมัน มีน้ำตกแววเสียงเบาๆนกดังก้องร้องเกาะริมกระท่อมกลางไพร ความฝันมีจริงมานาน วิมาน ฝันไปในใจของพี่ ขาดนิดหนึ่งคนรักนวลปราง น้องนางได้รู้เจ้าคิดเหมือนพี่บ้างไหม ใจรักในแดนกลางไพร หัวใจ พี่คงเป็นสุขยิ่ง มีไหมเอ่ยที่น้องยืนยัน ว่ามาร่วมกัน สร้างรังรักได้ดังใจ ความฝันมีจริงมานาน วิมาน ฝันไปในใจของพี่ ขาดนิดหนึ่งคนรักนวลปราง น้องนางได้รู้ เจ้าคิดเหมือนพี่บ้างไหม ใจรักในแดนกลางไพร หัวใจ พี่คงเป็นสุขยิ่ง มีไหมเอ่ยที่น้องยืนยัน ว่ามาร่วมกัน สร้างรังรักได้ดังใจ